มื้อนี้เฮ็ดหมี่กะทิ แซ่บแซ่บ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ มีเมนู หมี่กะทิ กินกะหมี่กะทิกันจ้า เฮ็ดหมี่กะทิมื้อเช้าเนี่ย เส้นเล็กกะเบิด เหลือนิดเดียว เอาไปหาเส้น เส้นเบิด กินส่ำมีนี่ล่ะ <laughs> มื้อแลงจั่งไปซื้อ เฮ็ดน้ำยาไว้ เฮ็ดน้ำหมี่กะทิไว้แล้ว หาเส้นมาต้มอ้าว เส้นกะเบิดเนาะ ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เส้น ไคอยู่มันยังเหลือ คิดว่าก็ของยัง ไปเบิ่งมีแต่ขนมจีน กับอั่น วุ้นเส้น ผักก็บ่มีเนาะ อันผักหนอกเนาะ บ่ต้องกินกับผักหนอกเนาะจ้ะ นี่กะทิแซ่บ บ่ได้กินโดนอีหลีนะเนี่ย จั่งใดคือคิดพ้ออยากบุเนี่ย แม่มักมักแม่จอม ยายจอมมักคัก คันมื้อใดรวมญาติกันหลายหลายอั่น เมนูนี้ล่ะ ที่ยายจอมเพิ่นอยากเฮ็ด อืม มีแต่กะหล่ำเนาะจ้ะผัก ได้หั่นผักกะหล่ำใส่ คิดอยากแต่มื้อวานนั่นล่ะให้ผัวไปซื้ออั่นกะทิมาให้ ให้ผัวซื้อกะทิมาให้แต่มื้อวานล่ะจ้ะ มันคร้านเฮ็ดมื้อวานเนี่ย ข้าวแลงก็บ่ได้กิน จักเพิ่นคร้านหยัง ไคแหน่อั่นเฮ็ดแนวกินไว้ก่อนไปเฮ็ดงานเนาะมื้อวานนี้เนาะ ก็เลยให้ลูกสาวกินอันนั้นล่ะข้าวแลง แม่คือบ่เฮ็ดกับข้าวหนูหิวข้าวว่าซั้นลูกว่ามื้อวานนี้ เลยว่าอีหล่าไปอุ่นอัน แกงไก่ไปกินไปซั่นดอก นางก็เว้าง่ายดอก ลางเที่ยคันนางกลับมาจากโรงเรียนนางกิน กินแล้ว ยามมื้อแลงนางสิบ่อยากกินอีก เด้แนวกินอย่างเก่าน่ะ แต่มื้อวานนางเว้าง่ายอยู่ บอกให้ให้กินก็กินอยู่ เพราะว่าเฮ็ดไว้เพราะว่านางกลับมาจากโรงเรียนน่ะนางมักหิวข้าว ลางเที่ยก็บ่กินข้าว อยู่โรงเรียนก็ได้ กลับมายังคือเก่าอยู่อาหารน่ะ มื้อแลงจั่งสิพ่อมันซื้อ อั่น เส้นก๋วยเตี๋ยวให้ น้ำหมี่กะทิแซ่บ ว่ามันตำถั่วใส่หลายอยู่คือบ่ ถั่วตำตั้งเป็นถุง แต่ว่าเส้นหมี่มีอยู่ แต่เส้นหมี่มัน มัน มันชื่อหมี่กะทิก็จริงจ้ะ แต่กินเส้นหมี่กับเส้นหมี่มันบ่แซ่บ มันต้องกินกับเส้นเล็ก ก็บ่รู้เนาะ แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะว่าผู้ลางคนก็มักเส้นหมี่คือกัน แต่ว่าเส้นหมี่น่ะมักอยู่เดะยามกินก๋วยเตี๋ยวน่ะ แต่ว่ากินหมี่กะทิล่ะ เอา เอาเส้นหมี่มากินมันบ่แซ่บแหม จักมันเป็นหยัง เดี๋ยวต้มเส้นหมี่แล้วไว้ท่าลูก ตำมุ่นข้าวโพดทั่ว พ่อบ่เห็น <laughs> ต้องมันเป็นตอนๆซะดอกเนาะ พอดียำมันๆ อืม แซ่บ อืม <coughs> โอ้ย พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เจ้ามาส่งอีหยัง จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้ย กินน้ำเข้าไป แซ่บหม้องนี้แหม สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ติดตามผู้มาคอมเมนต์ผู้ให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีจ้า